คอนเฟิร์มแล้ว แท็กยอมรับแต่งงานแล้ว เผยโฉมหน้าเจ้าสาว ท่ามกลางกระแสข่าวลือตลอดทั้งวันว่านักแสดงสุดซ่า แทค ภรัณยู เข้าพิธีวิวาห์สายฟ้าแลบกับไฮโซสาวนอกวงการ แต่ยังไม่ได้รับการยืนยันจากเจ้าตัว ด้านแหล่งข่าวใกล้ชิดได้เผยกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ว่านักแสดงสุดซ่า แทค ภรัณยู ได้เข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าสาวชื่อเบลณัฐพรเองตระกูลแบบเงียบๆและเรียบง่ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วณวัดราชบพิธและไม่ได้บอกเพื่อนในวงการมากเพราะเกรงใจเนื่องจากเป็นงานเช้าถึงเที่ยงก่อนที่ช่วงบ่ายต้องรีบเดินทางไปถ่ายละครต่อนอกจากนี้แหล่งข่าวใกล้ชิดยังเปิดเผยต่ออีกว่าแท็กและภรรยาได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชเพื่อขอพรเป็นสิริมงคลโดยก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวเป็นอักษรย่อออกมาว่าพระเอกมาดเซอร์เตรียมแต่งฟ้าแลบเพราะทำแฟนไฮโซนอกวงการท้องจนถูกโยงว่าเป็นหนุ่มแท็กซึ่งแหล่งข่าวใกล้ชิดได้ให้ข้อมูลกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ว่าขณะนี้ฝ่ายหญิงตั้งครรภ์ได้ประมาณห้าเดือนแล้วจึงเข้าพิธีวิวาห์อย่างเรียบง่ายไม่มีงานฉลองวิวาห์ซึ่งแท็กได้ปลูกต้นรักกับแฟนสาวมายาวนานกว่าสามปีแต่ก็ไม่ได้เปิดเผยต่อสื่อเนื่องจากลุคเป็นเพลย์บอยจึงอยากจะคงคาแรคเตอร์นี้ไว้อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ